กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่ เราเกิดตรงนี้เลยจุดจุก ขอบคุณที่กดติดตามนะครับคุณโดเรมอน เฮ้ยเพื่อนขอเครื่องนี้ดิ ปั่นด้วยกันเลยก็ได้ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันโอ้อยู่ตรงนี้เหรอ ทันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเหรอเฮ้ยตรงนั้นก็มีเครื่องเดียวเราไปปั่นตรงนั้นเลยนะ ตรงนี้ก็มีเครื่องเดียว เฮ้ยโจเซฟว่ะ โอ้โห น่าจะเล่นหมอนะ เจอโจเซฟน่าจะเล่นหมอนะ อ่ะแย่แหละมาแล้วว่ะ หวัดดีลุงโจ ลุงโจหวัดดี หวัดดีลุงโจ ลุงโจ ลุงโจทำอะไรเราฉีกเลยนะฉีกเลยทุกคน เราฉีกเลยฉีกกันเถอะ ฉีกไปเรื่อยที่อื่น ลุงโจไปนู่นแล้ว โดนฟาดไม้ไปทีเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหเปไม้ซ้ายขวา เปไม้รัวๆเลย ขึ้นมาว่ะ ก็มาดิครับ เอาเรียบร้อย บิงไปตบเลยทีนี้ เอาเรียบร้อย รอไปก่อนนะ นั่งไปก่อน เดี๋ยวช่วยเอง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 เอา ว่าจะให้รอเฟสนิดนึงก่อน อุ้ย แย่ละ นี่วะ มันรักษาไม่ได้มันติดบลูไทม์อยู่ โอ้ยโอ้โหยังเอา โอ้โหยังเอาเลยคนเนี้ย โอ้ยรู้ว่าเราจะยิงนะ โอ้โห เอาวะ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเราอะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องจังอะ รอแป๊บนึงนะ ดึงให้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  ไป เล่นด้วย คุณกุ๊กตีเต็มนะครับ ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้ตีเต็มนะ เราไม่ฉีกกันไง หมอเขาวิ่งไปไหนแล้วหมอน่าจะเรียบร้อยแล้ว
But it's too late now. I remember you and me.
เราไม่ควรเล่นตรงนี้เราถอยเลยนะ ฉีกไปเลย ฉีกไปเลย เดี๋ยวผมเล่นตรงนี้เอง สวัสดีครับคุณเจมส์คิวเลอร์ เขาอยู่ไหน เขาอยู่นี่เขาไม่เอานะ ดีครับผม ทำไมเขาไม่ไล่อะเอาเรียบร้อย มัวแต่พูดไง ทำไมเขาไม่ไล่อะเล่นนานยังท่าน ก็นานแล้วนะ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วอะ บ่ายโมง มาตั้งแต่เที่ยงอะก็ชั่วโมงนิดๆแล้ว <laughs> ทำไมมันระเบิดเรือเงี้ยฮันมันกินปลานะพี่ ทำไมอะ ทำไมฮันมันกินปลา เล่นกับใครอยู่ เล่นกับคนดูอยู่ครับ กดสร้างห้องเล่นเองนะ ฮันตัวนี้มันร้าย <laughs> ร้ายจริง แบบผมจะยิงปืนอ่ะ เขารู้ว่าผมจะยิงเขาแบบวางรอเลย ผมไม่มีไทยแล้วอ่ะ ให้น้ำหอมเข้าไปช่วย ดึงเร็ว ไม่มีไทยดีกว่า ไม่มีใครมีไทยเลย โอ้เรียบร้อย บายบายเพื่อน เจอกันบนฟ้า เพราะว่าโดนจรวดเล่นด้วยจีท่าน ที่เต็มนะครับ คุณเจมส์ รอไปก่อนนะ ตอนนี้ที่เต็ม สวัสดีครับคุณภูโร สร้างห้อง ใช่ครับ สร้างห้อง 8v2 เหรอ จะเล่น 8v2 เหรอ คนพอเหรอ 8v2 อ่ะ วันนั้นเล่นมันโคตรโกงเลย เซอร์มีแค่5คนอ่ะ แล้วฮันมี2อ่ะ พี่ยิงปุ๊บหนูวางปั๊บ เล่นด้วยครับ ได้ครับ ถ้าคนถึงเดี๋ยวเปิด 8v2 เนาะ เรียบร้อย เดี๋ยว ต้องช่วย โอ้โห เรียบร้อย มันกินปลานะ ทำไมมันกิน ทำไมถึงกินปลา อันนี้ผมไม่เข้าใจ ผมงง ขอให้ดี ปักหมุดไว้แล้วนะครับ มันฉลาด อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ไอดีผมปักหมุดไว้แล้วนะ แอดมาได้เลย อย่างนี้นี่เองเอามาดิ ฉลาดเลยเราอ่ะฮะ เล่นด้วยกันเปล่า มาดิมาเจอหลุมนะ มาดิมา มีความเกี่ยวกับ พับไม้รอเลย บิงเปล่าเราอ่ะบิงเปล่าเราอ่ะมีเปล่าบิงอ่ะฮะ โอ้วิ่งอย่างไวเลยไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ววะ อุ้ยเรียบร้อยเอ้ยยังก่อนยังก่อนยังก่อน ยังก่อนเด้อยังก่อนเด้อ ยังก่อนเด้อ ยังก่อนเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเราจะบิงเหรอ เราบิงติดเปล่า บิงติดเปล่าเมื่อกี้ฮะ บิงติดเปล่า ถ้ารีบตายใครอยากเล่นแล้วเฮ้ยใจเย็นสิอยากชนะ เฮ้ยมันชนะไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ยเรียบร้อย เมื่อกี้บิงหลอกเหรอโอ้โหไลท์นะเราอ่ะฮะ อีกเครื่องนึงเร็ว เมื่อกี้เราบิงหลอกพี่เหรอ เตรียมเครื่องแล้วโอเคครับเตรียมแล้วใช่ปะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะรอล้มก่อน โอ้ตรงนี้ไม้หมดแล้วอ่ะทำไงดีวะทุกคน ฉีกไปบ้านเล็กก่อน สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ต่อไปหนูเป็นเองใช่เหรอพี่ยังไม่ได้เป็นเลยใจเย็นดิ พี่ก็อยากเป็นเหมือนกันนะฮันเตอร์ ข้ามมาเร็ว ข้ามมาเร็วน้องจุดเจ็บ อยากจุก ยังก่อนยังก่อนยังก่อน ยังก่อนยังก่อน อะไรนะครับเลิก stream กี่โมงเหรอ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับประมาณบ่าย 2นะครับมาเที่ยงถึงบ่าย 2นะครับ แล้วตอนเย็นก็2 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะ <laughs> จุดเครื่องหนีไปเลยก็ได้นะอยากโดนคนแรก จุดเครื่องหนีไปเลยก็ได้นะคุณแบ๊บ ตอนนี้ทางนี้เราเล่นหนังอินเดียกันอยู่นะ <laughs> เขารอบิงอ่ะ เขารอบิงอ่ะ เขารอบิงอ่ะคนเนี้ย เขาฉลาด ทุกวันเลยไหมครับใช่ครับทุกวันเลยถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ stream ก็จะบอกในโพสต์นะครับ เฮ้ย ทำไมเราเอาเรื่องจังอะ เราปล่อยพี่ไปไม่ได้เหรอฮะ เออ จุดเลยไปสวย เออมีความเกี่ยวกาด <laughs> ใช่ครับ เราต้องเล่นกับเขาแบบเล่นยาวๆเลยนะ เราไม่มีไม้ตรงนี้เลยนะเราใช้ไม้ไปแล้วเรารีบใช้เกิน ได้ครับเดี๋ยวผมไปรับแอดนะโอ้โหตาแดงมาเลยแดงก่ำ ตานี่แดงจังท่านกินข้าวกับอะไรทำไมท่านตาแดงอย่างนี้ หืม ยังไม่โดน สวัสดีคุณพี่อิมครับสวัสดีครับคุณพี่อิม <laughs> ตอนนี้เราหนูตายคนแรกต้องแก้แค้น เอ้ย ยัง ยังก่อน ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยก็ได้ออกไปเลยก็ได้ หันขาดยา อุ้ยโอ้โหรู้ว่าเราจะซัดอุ้ยเขาบิงมาคุณน้อนเต้ยขาพี่อิม <laughs> เรียบร้อยออกไปเลยนะออกไปเลยนะ แต่หนูเอาพี่นั่งก่อน <laughs> โอ้ไม่ได้อะ โอ้โห <laughs> เอางี้เหรอออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย คุณไปก่อนไปเลยไปเลย จุกอย่างนาน <laughs> ขอโทษไม่เป็นไรครับออกไปเลยนะ มีความเกรี้ยวกราด <laughs> ดูดิตาแดงแบบ เออ ไม่ปล่อยให้หนีหรอก นี่ ไปก่อนเลย ไม่ต้องมานะไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไม่ต้องมาช่วย เดี๋ยวก็ตายกันอีกคนหรอก ไปก่อนเร็ว ไม่ต้องมา โอ้โห มีเต้นด้วยนะดูนู่นน่ะ นู่นน่ะ เออโอเค ไปละ เล่นด้วยได้ไหมเล่นได้ครับเดี๋ยวผมจะเปิด 8v2 นะ แอดมาเลยนะ <laughs> โอ้พ่ายแพ้ว่ะแย่แล้ว โอ้ยังนาน จุกไปเท่าไหร่219วิ อยู่ถ่วงเวลาผู้ล่าไป219วินะฮะ ขอหันพลีสได้เหรอคุณเจมส์คุณเจมส์ต้องมาเป็นคนดิมาจุกช่วยผมดิผมจุกไม่ค่อยเก่งอะ